สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูลาบขมต้มแซ่บนะครับ อันนี้เป็นก้อยขมนะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็จะมีพริกกระเทียมนะครับไปให้นะครับ เป็นลูกโดดนะครับ นี่เราก็ตักคำแรกนะครับ พร้อมพริกกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปในช้อนนะครับ พริกกระเทียมนะครับ เป็นลูกโดดนะครับ เห็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะครับ เผ็ดสุดยอดนะครับ แล้วก็เมนูลาบสุกนะครับ อันนี้ไม่ขมเปรี้ยวนะครับ เป็นลาบสุกนะครับ ทีนี้เราก็ตักลาบสุกมาหนึ่งคำนะครับ ให้ทุกท่านทานนะครับ แล้วก็เมนูยอดฮิตนะครับของร้านนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูผัดเผ็ดกบทอดนะครับ ผัดเผ็ดกบทอดนะครับ สีสันน่าทานนะครับ กบกรอบๆทอดๆนะครับ อันนี้เราก็ลองตักมาหนึ่งช้อนนะครับ พริกแกงถึงเครื่องถึงนะครับ ออกเผ็ดร้อนนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นต้มขมนะครับ ต้มเครื่องในนะครับ แล้วก็ตักต้มมาหนึ่งช้อนนะครับ อันนี้ช้อนที่สองนะครับ สดร้อนๆลงคอนะครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อย่างนะครับ แล้วก็ตักน้ำจิ้มมาราดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมทานมื้อเย็นกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับ